อบที่ 1 ให้แต่ละคนพูดคำใบ้จากข้อมูลลับของตัวเองได้คนละ1คำเริ่ม
เริ่มจากพี่ไกด์ค่ะ
พูด
เซน
อูมามิ
มึงนี่น่าบนโดนหมด
ผีเข้า
หมา
เอ้ยชี้อะไรอ่ะ
อันนี้ ไม่ใบหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งอุทานดิ
ดังถึงต่างประเทศ ใต้บันได
โยมชัดโยมชัดมาก
นั่นแหละ
อูมามิ
อูมามิ
ฉันดูเรื่องนี้
มันเป็น dialogue
ชัดนี่คือดีหรือไม่ดี
ฮะไม่ดี
อ๋อเหรอ
จริง ๆ กลัวกว้างมาก
ไม่จะบอกว่าพี่พลอยอ่ะ ตอนนี้บอกว่าผีเข้าใช่ไหมพี่พลอยอย่างเงี้ย
ผีเข้า
ไม่มัน
นะพี่ไกด์อะไรนะ
พูด
พูดอ่ะ
พูดผีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่มันใครจะบอกว่าพูดเฉยๆอะถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรเลยน่าจะใบ้อะไรที่มันไอ้นี่กว่านี้
แต่หนูสงสัยโอม
ทำไม
อูมามิ
หรือมันเป็นพวกเรา
ไม่เข้าใจเพราะนี่ก็ใบแบบตามที่เห็นอย่างเงี้ย
ไม่แต่นุกชัดนะเขา
นุกนิกชัด
เข้าเลยนะเข้ามา
ไม่ชัด
ผมจะให้ทุกคนลองชี้ตัวนะครับว่าสงสัยใคร ผมจะนับ 3 2 1
น้องโอมค่ะ สงสัยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาพูดคำว่าอูมามิ มีอยู่เรื่องเดียวค่ะ แล้วที่เขาใบ้กันรอบวงอ่ะ ไม่ได้มีคำเกี่ยวเนื่องอะไรเลยกับอูมามิเลยค่ะ
แต่เราไม่เคยดูหนังเรื่องนั้นไงประเด็นอะเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอะมันเป็นจอเขมือบหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นลิ้นสองแฉก
พี่พลอยเป็นลิ้นสองแฉกไก่โอม
อูมามิหนังพี่มากอะหนังผีอะผมว่าผมนี่แหละลิ้นสองแฉก
แล้วมีนเหมือนนุกนิกอะเข้าใจคำใบ้ของโอม แต่รู้ว่าคนละพวกกันแน่นอน ซึ่งคำใบ้ของนุกนิกอะมันไปในทิศทางเดียวกันก็คือโดนเข้าอ๋อร่างทรงเหมือนกัน
พลอยบอกว่าอะไรนะ ดังในประเทศไทยมากๆ น่าจะเป็นหนังผีป่าวะ
ถ้าสงสัยก็จะมีโอม มีฟิก แล้วก็พลอยหลิน เพราะใต้บันไดอันเนี้ยพี่ไม่รู้
จอมเขมือบทุกคนพูดใน
คิดว่าคำว่าร่างทรงน่าจะเป็นคำพูดของคนส่วนมาก แล้วก็คำที่คิดว่าเป็นลิ้นสองแฉกอันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าที่ทุกคนใบ้มามันก็ใกล้ๆกันหมดเลยถ้าถึงเวลาจะเขมือบก็ รอดูแล้วกัน
คิดว่าคำตรงข้าม น่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับเนี่ยแหละ เกี่ยวกับผี
ร่างทรงเป็นอะไรอาจจะเป็นหนังผีเรื่องอื่น หรือไม่ก็เป็น หมอผี ฉะนั้นคนที่ตอบไสยศาสตร์พี่โบ๊ทคนที่จะโดนผมโหวตก็คือพี่โบ๊ทครับ
คนที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดก็คือ
โอมครับผม
โอมครับ
มาดูกันว่าตัวตนที่แท้จริงของโอมเป็นใคร และโอมก็คือ